สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่าน กรมอุตุมีข่าวเรื่องฝนที่ตกต่อเนื่องในระยะนี้มาแจ้งให้ทราบสำหรับสถานการณ์ฝนในช่วงนี้มีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้ฝั่งตะวันตกและมีฝนตกหนักมากมีปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงมากกว่า 90 มิลลิเมตรโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ประกอบกับอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงนี้ซึ่งทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในที่ลุ่มน้ำท่วมรอการระบายในเขตเมืองใหญ่และน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เสี่ยงภัยนั้น มีสาเหตุมาจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นไปตามฤดูกาลปกติของเดือนกันยายนสำหรับสถานการณ์เอนโซนั้นปัจจุบันมีสภาวะเป็นกลางและกำลังพัฒนาเป็นลานิญากำลังอ่อนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงเป็นช่วงๆและนอกจากนี้ยังได้รับอิทธิพลทางอ้อมจากพายุหมุนเขตร้อนที่ก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนสำหรับพายุตาปะเช้าวันนี้วันที่ 8 กันยายน 2568 ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นและเมื่อเวลา 10 นาฬิกาได้เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนบริเวณมณฑลกวางตุ้งแล้วคาดว่าพายุนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับปกคลุมตอนกลางของประเทศจีนพายุนี้ไม่ได้มีอิทธิพลต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยตรงนะคะแต่ส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นและร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนคาดการณ์ว่าในระยะ 1-2 วันนี้คือวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 กันยายน 2568 บริเวณประเทศไทยจะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีการกระจายของฝนที่ลดลงกว่าในช่วงที่ผ่านมาแต่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางแต่อย่างไรก็ตามในช่วงวันที่ 10 ถึง 15 กันยายน 2568 เมื่อพายุตาปะบริเวณประเทศจีนได้สลายตัวไปในวันที่ 10 กันยายน 2568 ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอีกครั้ง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นบริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณร่องมรสุมพาดผ่าน จึงขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขัง น้ำรอการระบายในชุมชนเมือง รวมถึงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่ม และในชุมชนเมืองไว้ด้วยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยา ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวสาร ประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และหากพบเห็นข่าวสารที่ไม่ได้มาจากกรมอุตุนิยมวิทยา หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบตามกฎหมายดังกล่าว สามารถตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน